ดูดไขมันแล้วผิวจะย้วยไหมนะคะ วันนี้หมอมีคำตอบให้กับทุกคนค่ะ การดูดไขมันนะคะ ปกติจะเป็นการนำไขมันออกจากร่างกายในบริเวณที่เราต้องการใช่ไหมคะ หลายคนอาจจะกังวลว่าหลังดูดไขมันไปแล้วผิวจะย้วยไหมหมอคำถามนี้เป็นคำถามอันดับหนึ่งเลยค่ะ หมอจะแบ่งคนไข้ออกเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่มที่1นะคะ กลุ่มนี้จะมีผิวที่ค่อนข้างกระชับอยู่แล้วนะคะ ก็คือกลุ่มที่ไม่ได้อ้วนมากนะคะ อย่างเช่นต้นแขนค่อนข้างใหญ่เล็กน้อยนะคะ กลุ่มนี้ก็คือไม่ว่าจะดูดยังไงเนี่ยไม่ย้วยแน่นอนนะคะ กลุ่มที่2นะคะ กลุ่มที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยลงมาแล้วนะคะ เวลาดึงก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมีความยืดมีความนุ่มนะคะ กลุ่มนี้ก็คือหลังดูดไขมันจะต้องใช้เทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความกระชับผิวมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น บอดี้ไทน์ หรือว่า J Plasma นะคะ ซึ่งใน Fat Center ของเราก็มีอุปกรณ์ที่เพิ่มความกระชับหลังดูดไขมันทุกประเภทเลยค่ะ และกลุ่มที่ 3 นะคะ ก็คือกลุ่มที่เรียกว่ามีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมากนะคะ อย่างเช่นแขนออกมาเป็นรวงผึ้งนะคะ หรือว่ากลุ่มที่เคยน้ำหนักเยอะๆเป็น100 กิโลแล้วก็ลดลงมานะคะ กลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะมีความหย่อนคล้อยค่อนข้างมากค่ะ เราก็จะต้องทำการกระชับผิวโดยการใช้กลุ่มของ J Plasma หรือว่าจะเป็นการผ่าตัดหนังออกนะคะ เห็นไหมคะว่าหลังดูดไขมันนะคะ มีวิธีการที่ช่วยกระชับผิวมากมายหลายอย่างค่ะ และ Fat Center ของเรานะคะ ก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยกระชับผิวหลังดูดไขมันทันทีนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของการดูดไขมันและกังวลเรื่องของความหย่อนคล้อยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ที่ Fat Center เลยค่ะ